เทคนิคที่จะเอาชนะใจตัวเอง เบื้องหลังของความสำเร็จของคนที่สำเร็จที่ยืนอยู่บนเวที ที่จะทำให้เราเห็นแล้วเราอยากไปเหมือนกับเขา อยากเป็นเหมือนกับเขา อยากสำเร็จเหมือนกับเขา เบื้องหลังเขาต้องเจออะไรบ้าง เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ชนะใจตัวเอง และจะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ เทคนิคที่หนึ่งคุณจะต้องวางเป้าหมายเป็นรายเล็กๆ จากรายใหญ่เป็นรายเล็กๆ แล้วมันจะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนว่าคุณจะต้องแก้ไข วางแผนปรับปรุงมันอย่างไร เพื่อคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ เทคนิคที่สองคุณจะต้องฝึกที่จะพูด ฝึกที่จะฟัง แล้วก็ฝึกที่จะอะไรคะ ฝึกที่จะเล่าเรื่อง เล่าเรื่องให้ได้ เล่าเรื่องให้เป็น ฟังให้ได้ ฟังให้เป็น แล้วเราจะรู้ว่าเราจะต้องพูดเวลาไหน ฟังเวลาไหน เล่าเรื่องเวลาไหน แล้วเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น ว่าเรากลายเป็นคนหนึ่งที่เก่งขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมคะ เทคนิคที่สามค่ะ คุณต้องเขียนความผิดพลาดของคุณลงมา เขียนมาเป็นให้ทำไมต้องเขียน เพราะการเขียนมันจะตอกย้ำให้คุณเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นว่า สิ่งที่คุณกำลังผิดพลาดคุณกำลังแก้ไขปรับปรุงมัน พอแก้ไขปรับปรุงมันแล้วมันดีขึ้นแล้ว คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ผิดพลาดน้อยลง ไม่ได้ผิดพลาดซ้ำๆซากๆ คนที่ประสบความสำเร็จผิดพลาดมากี่ครั้งคะ แล้ววันนี้เราผิดพลาดกี่ครั้ง เรายังเทียบเท่าเขาไม่ได้ ฉะนั้นผิดพลาดก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก หากผิดพลาดแล้ว มันทำให้เรากลายเป็นคนที่เก่งขึ้น แล้วก็ความผิดพลาดน้อยลงกว่าเดิม เทคนิคที่สี่ค่ะจำไว้เสมอคุณจะต้องอยู่ในทีมที่ให้กำลังใจ ไม่ใช่ทีมที่คอยที่จะแจ้งยอดที่จะผลักดันเร่งเข้าเร่งเร่งทำยอดมียอดยังมียอดยัง ไม่เคยเป็นห่วงคุณว่าคุณจะมีความสุขหรือมีความทุกข์เลย ออกไปเลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาจำไว้เสมอทำงานจะต้องมีความสุขควบคู่กับการทำงานไปด้วย ฉะนั้นทีมเรานี่แหละค่ะ มาช่วยจัดการให้คุณเนี่ยกลายเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพ โดยที่คุณไม่ต้องกดดันแต่คุณต้องทำนะ เพื่อตัวคุณจะได้ประสบความสำเร็จ แต่เราไม่ต้องการให้คุณแข่งกับใคร แข่งแค่เฉพาะตัวเองและอัดแอปตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เก่งกว่าเมื่อวานวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวัน แค่นี้ค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ชนะใจตัวเอง แล้วก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในอนาคตนั่นเอง